ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งขาขึ้น กรุงเทพมหานครนะครับ มาจาก นครสวรรค์นะครับ เส้น ฝั่งนี้นะฮะ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้เป็นเส้นที่มุ่งหน้าเข้าสู่ กรุงเทพมหานครนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณของ พรหมบุรีนะครับ พรหมบุรี นะวันนี้สังเกตการณ์นะ นะครับ อันนี้โทรศัพท์เจ้าที่นะฮะ เจ้าที่ก็ มีการจับความเร็วนะ ครับมีการดูโทรศัพท์นะครับว่ารถคันไหนนะครับ ที่ใช้ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะครับ เส้นเส้นที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพนะครับ ตรงบริเวณของพรหมบุรีนี่ จะมีการตั้งนะครับ การตั้งจับความเร็วนะครับ แต่เส้นที่มาจากกรุงเทพนะครับ กรุงเทพที่มุ่งหน้าเข้าสู่ นครสวรรค์นะครับ ไปนครสวรรค์นี่ไม่ได้จับความเร็วนะครับ อาจจะไม่ได้จับความเร็วจากที่ผมขี่มานะไม่ได้จับความเร็ว แต่มาจับทางเส้นทางเส้นที่จะขึ้นกรุงเทพนครนะครับโทรศัพท์เจ้าที่นะจะคอยส่องตลอด นะจะถ่ายตลอดนะอันนี้ก็ทำการส่องพรบนะครับพรบขาดไหมนะครับนะ จะตรวจพรบนะครับ เน้นตรวจพรบนะครับขาดไม่ขาด นี่เชิญครับเชิญ เชิญครับเชิญนะครับ เชิญครับเชิญนะครับ เอาชิดซ้ายนะครับชิดซ้ายนะครับ พรหมบุรีนะครับนี่ที่นี่พรหมบุรี ขยันทุกวันนะจากชาวบ้านชาวบ้านที่บอกมานะครับคือขยันเห็นไหม เจ้าที่จะดูโทรศัพท์นะครับนะ จะดูพรบไปนะครับ จอดชะลอนะ ดูพรบ อ้าวชิดซ้ายรู้เรื่องอะไรนะตัวขาดไม่ขาด อ้าว อ่าเนี่ย เป็นการจับโทรศัพท์เห็นไหม เป็นการดูว่ารถคันไหนขี่ความเร็วนะครับ เราจะแจ้งมา หาน้องคนนี้นะครับ พอน้องคนนี้เสร็จปั๊บน้องคนนี้ก็จะดูว่ารถคันนี้เขาได้ขี่ความเร็วนะ เส้นเส้นที่เขาจะมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับบริเวณพรหมบุรีนะ มีการจับความเร็วนะครับ มีการจับความเร็ว นี่นะ สวัสดีหลายท่านแล้วกันเนาะ อ่าจอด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 ชะลอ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  อืม ไปแล้วไปแล้วเอามามา เบาๆนะ อืม เน้นนะฮะ เน้นพรบนะครับ นะครับขาดไม่ขาดเดือนไหนพศนะครับ ส่องดู อ้าว ไป คงไม่มีใครตุยนะ คงไม่มีใครตุยขนาดไลฟ์สดนะ คงไม่มีใครเป็นลมนะครับ โอ้โหใบแดง ใบแดง <laughs> เอาเบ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 า อืม ส่องก่อนส่องก่อน ก็ต่อให้เรียบร้อยแล้วกันเนาะ คนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ คนที่ใช้รถใช้ถนนก็ต่อให้เรียบร้อยนะครับดูสังเกตรถของท่านให้ดีนะครับว่าพรบขาดหรือไม่ขาดนะครับ ต่อให้เรียบร้อยแล้วติดให้มันชัดเจนนะครับ ถ้าติดชัดเจนก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ <coughs> เห็นปะติดไม่ชัดเจนลักษณะแบบนี้เห็นไหม ติดชัดเจน นะโอ้ ซุ่มเหรอ ทั้งสองฝั่งเลยนะ ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นที่เขาเอ่อจะมุ่งหน้าเข้าสู่นครสวรรค์นะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่นครสวรรค์ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับเข้ากรุงเทพมหานครนะครับบริเวณพรหมบุรี นะ นะ พรหมบุรี ก็ติดที่เรียบร้อยนะครับใครมาทางเส้นนี้นะ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ได้หลายท่านก็ เอ่อโปรดใช้ความเร็วนะครับ โปรดใช้ความเร็วไม่ไม่เกินกฎหมายกำหนดนะครับ อันนี้เข้มงวดมากนะครับ จากชาวบ้านที่บอกว่าขยันทุกวันเลยนะ จากเขาเขาบอกมานะ ขยันกันทุกวัน จะตรวจพรบด้วยนะครับพรบด้วยตรวจพรบจับความเร็วนะครับจะแจ้งมาทางโทรศัพท์ ตามหลักตามหลักความจริงแล้วนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปที่บ้านก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องต้องเอ่อมาปรับตรงบริเวณนี้นะบางคนก็จะปรับบริเวณนี้เลยนะครับ สวัสดีหลายท่านเนาะ การจราจรก็ไม่ถึงกับเอ่อ ติดนะครับบริเวณนี้เนี่ยไม่ถึงกับติด แต่อีกมุมหนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นของพี่มณะที่กำลังไลฟ์ไลฟ์สดอยู่ขนาดนี้นะก็น่าจะไลฟ์ไม่นานหรอกเนาะ การสังเกตการณ์นะผ่านมาประสบพบเจอแล้วก็ นะครับ นำเสนอแล้วกันเนาะ ว่าอยู่ได้ไม่นานหรอกเพราะก็จะเดินทางต่อนะครับ อืม ของรู้รอเลย ของรู้รอ นะ น้องก็จะจะเห็นไหมเห็นน้องเขาไหมน้องก็จะจับโทรศัพท์ตลอดเลยนะครับ ดูตลอด ทั้งสองฝั่งนะไม่ฝั่งเดียวเราตั้งตั้งสองฝั่งเลย เบาๆในทิศ ไป อ่าไป อ่าวอบอกแล้วอ้าววอบอกกันแล้วเออ เอาบอกกันนะมีการมีการไลฟ์สดนะมันมาแล้วอ่าวอบอกน้องเขาบอกแล้ว บอกลูกพี่แล้วมีการวอเว้ย มีคนมาไลฟ์สดแล้วเว้ย ครับ นะ ตั้งด่านตั้งด่านอ่า ป้องกันนะฮะอาชญากรรมนะแต่ว่าเน้นกฎหมายวินัยจราจรเน้นจับความเร็วนะครับ ประชาชนเนาะ เน้นจับประชาชนนะครับจับความเร็วนะครับ ก็ขี่เบาๆนะครับ ไป รอรอไป นะ เน้นนะเน้น เน้นพรบต้นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จับความเร็วนะครับ จับความเร็วประชาชนนะเส้นทางที่มันตรงนะครับเส้นทางที่มันตรงนะสามารถขี่ได้อ่าร้อยยี่นะก็มา มาหยุดอยู่บริเวณ อ่าพรหมบุรีนะครับในการจับความเร็วนะครับ พรหมบุรีครับพรหมบุรี เจ้าเก่านะไม่มีไลฟ์สดไลฟ์สดนี้ไลฟ์สดไลฟ์สดผมนี่น่าจะไม่มีใครตุยนะ ครับไม่มีใครตุยไม่มีใครช็อกนะครับไม่มีใครเส้นเอ่อสมองเกือบแตกนะไม่มีนะ คงไม่มีนะครับ ไป เน้น นะสองฝั่ง เน้นเลยอ้าวรอ รู้จักความเร็วตรงไหนนะตรงนี้นะ ไม่เห็น คณะกรรมคณะกรรมการอะไรนะคณะกรรมการเคยเคยมานะครับ เคยมาพูดคุยเนาะ พรรคใหม่นะครับเป็นพรรคใหม่ที่เข้ามาคุยนะครับในการตั้ง เอ่อด่านของพรหมบุรีนะครับมีมาคุยนะครับมีการมีการประชุมนะครับสัมมนานะครับทางผู้การนะครับผู้การจากที่ทราบมาจากผู้การผู้การบอกว่าจะลด การตั้งด่านนะจะเพื่อจะลด อาชญากรรมเน้นอาชญากรรมเป็นหลักนะครับ ไม่มีอาจจะจับความเร็ว จับความเร็วเป็นบางครั้งบางคราวนะครับจากที่เคยพูดไว้เนาะที่เคยได้ยินนะที่ผมจำได้นะ น่าใช่ อืม อืม พอเราตั้งเสร็จนะไอ้กรวยพวกเนี้ย ไอ้กรวยพวกนี้นะครับเก็บหรือเปล่านะ บางครั้งก็เห็นว่าเก็บบางครั้งก็ไม่เห็นเก็บนะกรวยพวกนี้นะเนี่ยกรวยพวกนี้เนี่ย เนี่ยที่ขวางอยู่เนี่ยนะครับการใช้รถใช้ถนนของประชาชนเนี่ยที่เอาสิ่งของมาวางเนี่ยนะ อะไรพวกนี้นะครับ เก็บไหม ถาม เก็บก็ดีนะครับจะไม่กีดขวาง กีดขวางการจราจรกีดขวางอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะอย่างนั้นมันก็วิ่งได้เนี่ยอย่างเลนนู้นนะที่ที่วางไว้เนี่ยมันก็วิ่งได้นะ วิ่งได้ เอา เอา เก็บเว้ย เก็บเก็บ เอาเก็บแล้วเหรอ นี่ยังไง อืม นะ ดูดิเขาจะเขาจะเก็บไหมไอ้พวกกรวยที่วางไว้เนี่ยเนี่ยกรวยเนี่ยนะครับ หรือจะเก็บไหมเก็บดิ นะ อ่ะเก็บ บอกว่าเก็บ เก็บเก็บนะเก็บเก็บ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเลย อ่ามาเลยแว้นมาเลยครับแว้นมาเลยแว้นมาเลย ปิดหน้าปิดตานะครับปิดหน้าปิดตาเหมือนเดิมนะครับปิดเหมือนเดิมเลย นะครับปิดหน้าปิดตาอากาศมันมันก็ไม่ร้อนนะเนี่ย เปิดเผยเปิดเผยใบหน้าแบบผมเนี่ยเห็นไหม แต่ลักษณะแบบนี้เปิดเผยเนี้ยเปิดใบหน้าแบบเนี้ย ผมว่าประชาชนจะชอบแบบไหนมากกว่าอย่างน้อยเราพูดปากพูดคุยเนี่ยเราคุยกันเนี่ยเราก็จะเห็นหน้าเห็นตาใช่ไหมว่าเป็นใครเป็นใครอะไรยังไงแต่เจ้าที่เวลาคุยประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้เปิดหน้าเปิดตานะครับเห็นไหมเพราะว่าจะอ้างนะครับเห็นปะ จะปิดปิดหน้าปิดตาอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหมแต่ท่านแต่ท่านปิดหน้าปิดตาอย่างนี้ หมดเลย เห็นไหม ปิดหมด นะครับนะ ปิดหน้าปิดตาหมด เอาถ่ายไปเลย ถ่ายถ่ายถ่ายมาถ่ายมา ยกโทรศัพท์มา อืม เห็นไหมแต่ละคนแต่ละคนนะครับปิดหน้าปิดตาหมดเห็นไหม ปิดหน้าหมดนี่ปิดหน้า ครับ ใส่โม่งหมด ปิดบังใบหน้าไม่เห็นเลยนะหน้าตายังไง แต่น้อยยังมีรหัสหมวกนะยังมีรหัสหมวกบอกอยู่ว่า รหัสหมวกเจ้าที่นายนี้รหัสหมวกอะไรอะไร นะ ปิด ปิดหมด ต้องย้อนนะครับต้องต้องย้อนกลับไปถามประชาชนเองนะครับการที่เจ้าที่มาปฏิบัติหน้าที่นะครับ เขาสมควรที่จะเปิด หน้าตาไหมนะครับเปิดหน้าตา เปิดหน้าตาอย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ยอย่างผมเปิดหน้าตาเนี่ยนะครับเปิดหน้าตาแบบเนี้ยท่านท่านว่าจะดูดีกว่าไหม กับกับเอ่อคนที่มาคุยกับท่านไม่เปิดหน้าเปิดตาใส่โม่งอย่างเงี้ยมาคุยกับท่านน่ะท่านคิดว่าอันไหนดีกว่ากัน เปิดเผยหน้าตาแบบนี้นะกับเปิดเผยนะปิดหน้าตาแบบนี้ อืม นะ ถ่ายใกล้ๆได้เด้อน้องเอ้ย มาถ่ายใกล้ๆนี่มา มาถ่ายใกล้ๆนี่ เนี่ย ผมไม่รู้นะน้องน้องเขาหน้าตายังไงผมไม่รู้นะน้องๆเขาเนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ย น้องหน้าตา น้องหน้าตาไงไม่รู้นะ นะ มีใครรู้ไหมหน้าตาไงเนี่ยอย่างเงี้ย รู้ไหม เนี่ย เนี่ยคำสั่งว่าห้ามใส่โม่งนี่มันยังไม่ยกเลิกนะผมคิดว่านะยังไม่ยกเลิกนะเนี่ย ยังใส่คือเก่าเห็นไหม เขาก็จะอ้างว่า มันร้อนนะอากาศมันร้อน นะ เดี๋ยวนะ ปิดหน้าปิดตาอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยว กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเดี๋ยวมันแตก แค่นั้นแหละ นะครับเราไม่รู้นะครับ ว่าเจ้าที่นายนั้น เอ่อเป็นเจ้าที่ไหมนะครับมันมีมันก็มันก็มีกรณีที่ว่า เอ่อแอบอ้างนะครับแอบอ้างเป็นอาสานะครับแอบอ้างแอบอ้างเป็นเจ้าพนักงานนะครับแต่งตัวคล้ายตำรวจเลยนะครับแต่งตัวคล้ายตำรวจเลยอะไรเหมือนมันทุกอย่างนะ แต่พอสืบไปสืบมาเสร็จปั๊บกลายเป็นอาสา เป็นอาสาแต่งตัวคล้ายตำรวจนะครับ มันก็มีนะ เราไม่รู้เลยว่าบุคคลนั้นนะมันมันใช่ตำรวจจริงไหม ที่ประชาชนเขาสงสัยนะมันใช่ตำรวจจริงไหมอะไรไหม จริงไหม ถูกไหมเขาก็สงสัยนะความสงสัยของประชาชนนะการที่ว่าคุยประชาชนเรียกประชาชนเข้าไปคุยหรืออะไรเนี่ยอย่างน้อยก็ประชาชนเองตัวประชาชนเองเนี่ยมันก็จะได้เห็นหน้าเห็นตาว่า คนนั้นชื่ออะไร จริงไหม ถูกต้องไหมครับ มันต้องเป็นแบบนั้น ก็ลองคิดดูนะ ต้องถามประชาชนเองนะครับผมแค่ นำเสนอนะสังเกตการนะครับนำเสนอสังเกตการในภาคประชาชนเองนะครับให้ผู้พี่ๆนะครับ ประชาชนทั่วไปนะครับเข้าไปรับชมนะครับแล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์นะครับไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับการลักษณะแบบนี้มันถูกต้องไหมนะครับไม่ได้ว่าไปขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่นะ ขัดขวางให้ สังคมครับให้สังคมเป็นคนตัดผู้ตัดสินนะครับให้หลายท่านนะ เอฟ ซี ก็ดี หรือหลายท่านแล้วกันนะเป็นคนผู้ตัดสินนะครับ ว่าเป็นแบบไหน
ภายในเวลาที่กำหนด
โอเคนะผมขออนุญาตยุติในการไลฟ์นะครับ
ท่านต้องเสียเบี้ยปรับ
ผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผมมาพี่มนัส
เวลาที่กำหนด
โอเคนะขออนุญาตยุติในการไลฟ์นะครับสวัสดีครับ
เตือนท่านต้องเสียเบี้ยปรับร้อยละ
เอ้า <laughs> กดไม่ได้จริง
เตือน ท่านต้อง